กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องสายซิ่งทั้งหลายนะ เรานะครับเป็น YouTube มือใหม่ แต่ว่าเป็นพ่อค้านะครับ ขายรถอยู่ได้สักพักใหญ่ ๆ แล้วนะครับ3 เดือนเราขายไป100กว่าคันนะครับ แล้วก็ฟังดีๆนะครับ หลังจากนี้ผมจะทยอยทำคลิปลงมาใน YouTube เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใครที่เห็นคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะ ฝากกด Subscribe พูดไม่ค่อยถนัดเลยว่าเป็นมือใหม่อ่ะเพิ่งได้เปิดนะครับ ปักตะไคร้เอ้ยไม่ใช่ Subscribe นะครับ แล้วก็รถ KR ด้านหลังผมนี่ขายหมดทุกคันนะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับขอประกาศนะครับอย่างเป็นทางการทาง YouTube เราและก็ทางเพจก็มีนะครับ เพจคนกดติดตามไม่ต่ำกว่า 20,000 กว่าคนนะครับ แล้วก็จะทำการนะครับ ขายรถนะครับไม่ใช่เฉพาะ KR แล้วก็เซอร์หรือก็วิกเตอร์แล้วนะครับทางเราจะขาย 125 ด้วยนะครับ 125 เราก็ทำการขายหมดแล้ว แล้วก็สั่งมา 2 คันแล้วนะ 125 หัวถึกนะครับ แล้วก็ใครที่ว่าเป็นสาย 125 นะครับ กดติดตามไว้ แล้วก็หลังจากนี้อาจจะทำการไลฟ์สดนะครับใน YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังผมนะครับ มีรถอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ มาเดี๋ยวถ่ายเองดีกว่า นะครับผมมาที่คันแรกนะครับ เป็น KR เครื่องซิ่งคาบูเล็กนะครับ ท่อไทเทนะครับ ท่อไทเทสีเล่มตรง สีรถอะตรงเล่มนะครับ แล้วก็ท่อไทเทนะครับคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของเอกเมืองนนท์นะครับ แล้วก็คันที่2นะครับ คันนี้ก็ติดจองไปแล้วนะ2คันนี้นะครับ ติดจองหมดนะครับ คันนี้เป็นเซอร์ปิโก้นะครับ เสื้อ 1855 เบิกนะครับ ใครอยากได้รถสเปคแบบนี้หรือว่าอยากซื้อขายกับเรานะครับ เข้ามาดูในเพจได้ แล้วก็หลังจากนี้ก็ จะทยอยนะครับทำคลิปลง YouTube เรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วย แล้วก็2คันนี้นะครับ ยังไม่มีใครปิดนะครับผมเซอร์ปิโก้คันนี้เสื้อ 1855 เครื่องดีมากนะครับ แล้วก็อีกคันสีเขียวนะครับ เป็นรถเซอร์ปิโก้นะครับ ชุดสีเต็ม เอาละดีมาถ่ายหน่อย นะครับ แล้วก็ขอประกาศนะครับณตรงนี้เลยนะ เพราะเราทางเราก็เป็น YouTube มือใหม่นะครับ ไม่มีการตัดต่ออะไรถ่ายวิดีโออันไหนนะครับ ก็ถ้าอยากให้ผมแบบ วิ่งรถให้ดูนะครับ คอมเมนต์กันมาเรื่อยๆนะครับ คอมเมนต์กันมาได้ แล้วก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับ ที่สำหรับคนที่กดติดตามให้แล้ว เจอกันนะครับ เจอกันแน่นะครับ ประเทศไทยรับรองสะบัดแน่ แล้วก็ขอประกาศนะครับณตรงนี้ถ้าสมมุติ YouTube หรือเพจก็ตามนะครับ ถ้าคนกดถูกใจนะครับ ทะลุยอด 35,000 คนเมื่อไหร่แจกรถ1คันแน่ๆนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะขาย 125 ด้วย KR ด้วยเซอร์ด้วยนะครับ ขายรถทุกประเภท เข้าไปดูในเพจได้นะครับ ทางเพจเรามีตัวตนอยู่จริงๆนะครับ คนกดติดตามนะครับ ไม่ต่ำกว่า 20,000 คน 3 เดือนนะครับ เป็นพ่อค้ามือใหม่ 3 เดือนขายไม่ต่ำกว่า 120 คันนะครับ สุดหรือเปล่าเราดี
สุด
สุดมากนะครับเพจเราคันนี้ KR เครื่องซิ่งคาบูเล็กนะครับ ติดจองกันไปแล้วนะครับ ลูกค้าจะมารับตัวในไม่ช้านะครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับ หลังจากนี้สมมุติอยากให้ผมวิ่งรถให้ดูคอมเมนต์กันมาเยอะๆวัยรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆนะครับ พ่อแม่นะครับ ขอประกาศณตรงนี้เลย ว่าเจอกันแน่แจกรถ1คัน ไม่มีการแจกให้หน้ามานะ ไม่มีการล็อกชื่อ รับรองสนุกแน่ประเทศไทย ไม่มีเจ้าไหนเคยทำมาก่อนบาย